ครับสวัสดีครับแฟนคลับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ พูดกันว่าเลือกตั้งรอบหน้าเนี่ยเลือกตั้งใหญ่เนี่ยนะครับพรรคประชาชนจะได้เกิน250เสียง พวกที่ไม่อยากเห็นเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้หรอก แต่ว่า ถ้าเราไปมองดูที่ธนาธรเนี่ย ผู้ก่อตั้งพรรคเนี่ย เขาคิดยังไงประเด็นนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าล่าสุดนี่ธนาธรก็เพิ่งไปเปิดใจไปเป็น ไปร่วมรายการทาง ค่ายเนชั่นนะครับไป คุยในรายการ Exclusive Talk นะครับ มีหลายประเด็นที่จะคุยแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะคุยเรื่องประเด็น รัฐบาลหน้ากับ แล้วก็พรรคประชาชนเนี่ยนะอย่างที่จั่วหัวไว้เนี่ยนะครับ มันมีช่วงหนึ่งพิธีกรก็ถามเรื่องว่าถ้ามีพรรคใดพรรคหนึ่งระหว่างแดงกับน้ำเงินแดงก็คือเพื่อไทยน้ำเงินก็คือภูมิใจไทยเนี่ย ชวนไปตั้งรัฐบาลหน้าเนี่ยนะมีโอกาสที่จะเลือกพรรคไหนมากที่สุดธนาธรก็บอกว่า มันตอบยาก นะ แต่ว่าธนาธรย้ำอยู่เรื่องหนึ่งว่า ตนยังเชื่อว่าโอกาสที่พรรคประชาชนจะ ได้เกิน250เสียงพรรคเดียว ยังมีโอกาสอยู่ โอกาสยังไม่ได้เป็นศูนย์นะครับนี่คือสิ่งที่ธนาธร มั่นใจแล้วก็ย้ำแล้วก็ตอบ ทางค่ายเนชั่นในวันนั้นนี่นะ แต่ว่าธนาธรก็ตอบคำถามที่พิธีกรถามว่า เพื่อ ให้ชัดเจนว่าจะเลือก แดงกับน้ำเงินเนี่ยจะเลือกพรรคไหนธนาธรบอกอย่างนี้ครับก็บอกว่าถ้าไม่ถึงเนี่ยหมายถึงว่าได้ไม่ถึง250เสียงหรือไม่เกินครึ่งนี่นะครับ แล้วมันจำเป็นที่จะต้องเลือกระหว่างพรรคใดพรรคหนึ่ง มี2ปัจจัยธนาธรบอกว่ามี2ปัจจัยอย่างนี้ครับ อยู่ที่1ผลของการเลือกตั้งว่าออกมายังไงไอ้นี่แน่นอนครับมันอยู่ที่ว่า พรรค ไอ้นี่ผมขยายความเพิ่มเติมนะก็คือพรรคประชาชนจะได้เท่าไหร่พรรคเพื่อไทยจะได้เท่าไหร่พรรคน้ำเงินจะได้เท่าไหร่แล้วก็มาดูสมการ คณิตศาสตร์การเมืองที่เกี่ยวกับเรื่องตัวเลขว่าถ้าจะมารวมแล้วมันเหมาะสมไหมแค่ไหนยังไงนี่นะครับ แล้วอีกปัจจัยหนึ่งก็คือต้องมาดูว่า เรื่องของการยอมรับนโยบาย ที่พรรคประชาชนได้หาเสียงไว้เนี่ยนะครับ แล้วก็จะนำมาเป็นนโยบายหลักในการบริหารประเทศเนี่ย ซึ่งพรรคร่วมจะต้องยอมรับนโยบายตรงนี้ด้วยนะครับ สองเงื่อนไขเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้แกนนำพรรคประชาชนตัดสินใจ ร่วม รัฐบาลหรือไม่กับพรรคไหนก็คือแดงกัน อาจจะแดงกับน้ำเงินอย่างที่เขาถามเนี่ยนะ ทีนี้ ธนาธรเขาอธิบายเพิ่มเขาบอกว่า เหตุผลที่คุณพิธาและพรรคก้าวไกลทำ MOU ก็เป็นเรื่องนี้ อันนี้หมายถึงว่าการที่จะตั้งรัฐบาลครั้งที่แล้วร่วมกับพรรคเพื่อไทยแล้วโดน พลิกเกมไปข้ามขั้วไป ฝ่ายเพื่อไทยไปจูบปากกับลุงนี่นะธนาธรก็บอกว่าเหตุผลที่พิธาตอนนั้นพิธาเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยนะ แล้วก็พรรคก้าวไกลได้ทำ MOU ก็เป็นเรื่องนี้แหละเรื่องนโยบายเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย บอกกับประชาชนทุก ว่าเราคุยอะไรกันคือสิ่งที่เราคุยกันและทำร่วมกัน4ปีหลังจากนี้หมายถึงว่าหลังจากที่เป็นรัฐบาลเนี่ยนะ เราจะทำตามเอกสารแผ่นนี้แหละ หมายถึงว่าเอกสารที่ทำบันทึกข้อตกลงหรือว่าบันทึกความเข้าใจร่วมกันเนี่ย MOU ก็คือบันทึกความเข้าใจร่วมกันหรือความข้อตกลงร่วมกันเนี่ย ผมธนาธรพูดต่อว่าผมก็เชื่อว่าพรรคประชาชนก็จะเดินไปแบบนั้น ว่าเราคุยกันเรื่องนี้และเราจะพาประเทศไปแบบนี้มันต้องเปิดเผยให้ประชาชนรู้ เป็นเรื่องสำคัญมาก อันนี้ ผมเน้นเสียงเองนะธนาธรไม่ได้เน้นขนาดนี้นะครับ แต่นี่คือสิ่งที่ธนาธรสื่อสาร มันเป็นความชัดเจนตรงไปตรงมาอันนี้ถ้าเราฟังแล้วเราจะเห็นได้เลยว่ามันเป็นความชัดเจนตรงไปตรงมาแล้วก็ตอนที่ก้าวไกลเซ็น MOU กับพรรคเพื่อไทยก็ทำแบบนี้แหละครับ ถ้าไม่มีการพลิกขั้ว บางคนบอกว่าตบัดสัตว์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ มันก็เดินไปสู่ความสำเร็จแล้วแต่ว่าทุกอย่างเปลี่ยนมัน มีเบื้องหลังที่เกี่ยวข้องกับดีลลับมันมีอำนาจ นอกระบบเข้ามาแทรกแซงหรืออะไรยังไงเนี่ยผมไม่คุยตรงนี้นะครับ ทีนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่ง ถ้าท่านจำได้นะครับตอนเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ย โดยเฉพาะตอนเลือกตั้ง นายกอบจเนี่ย ปรากฏว่า กี่จังหวัดนะฮะ ถ้าผมจะไม่ผิดพรรคประชาชนส่งเป็น10จังหวัดถ้าจำไม่ผิดแต่ว่าชนะมาแค่จังหวัดเดียวคือที่ลำพูนและตอนนี้กำลังเร่งสร้างผลงาน ตามที่สัญญากับประชาชนไว้นี่เขาก็ทำตามที่สัญญาไว้จริงๆนะแต่ว่าไอการผลเลือกตั้งในครั้งนั้นเนี่ยมันมีจุดสำคัญอยู่อย่าง ก็คือ คู่แข่งของพรรคประชาชนเนี่ย เขา ไปแตะมือกันคือคนละพรรคกันเนี่ยนะฮะคนละพวกกันเนี่ยแต่ว่ามาแตะมือกันเพื่อ เล่นพรรคประชาชนไม่ให้คือเพื่อเล่นงานพรรคประชาชนไม่ให้พรรคประชาชนชนะ หมายถึงว่า อาจจะมี2พรรค3พรรคเนี่ยก็ไปฮั้วกัน แล้วก็เทคะแนนไปให้ผู้สมัครของพรรคใดก็แล้วแต่ในพื้นที่จังหวัดนั้นเนี่ย เขาก็ใช้โมเดลเนี่ย แล้วเขาเอาชนะพรรคประชาชนไปได้ ทีนี้ พิธีกรเขาก็ถามเรื่องนี้แหละว่าถ้าฝ่าย คู่แข่งของพรรคประชาชนจะเป็นพรรคไหนก็แล้วแต่เนี่ยเขาใช้ จะเอาชนะพรรคประชาชนด้วยโมเดลนี้เนี่ย ในการเลือกตั้งใหญ่รอบหน้าเนี่ยนะมันจะทำได้สำเร็จไหม เนี่ย หมายถึงเลือกตั้งใหญ่ที่จะถึงในจะเป็นปี69หรือปี670ปี70หรือปีไหนก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเขาจะใช้โมเดลนี้ธนาธรตอบอย่างนี้เขาบอกว่า ทำไม่ได้ เพราะว่าพอเลือกตั้งใหญ่เนี่ยทุกเขตมันสำคัญหมด มันคายหรือว่ามันหลีกให้กัน ประเภทแบบเอาพื้นที่นี้คุณเอาไปผมไม่เอาพื้นที่นั้นคุณเอาไปผมไม่เอาเอาไอ้นี่ให้ผมไอ้นี่ให้คุณอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้เพราะทุกคนต่างก็อยากจะได้สสเหมือนกันหมดความหมายคืออย่างนั้นเนี่ยนะ ลักษณะนี่ธนาธรพูดต่อนะครับลักษณะสำคัญของการเลือกตั้งระดับประเทศกับการเลือกตั้งท้องถิ่น การเลือกตั้งระดับประเทศเนี่ยจะอยู่ที่ ลำดับความสำคัญจะอยู่ที่กระแสแล้วมานโยบาย แล้วสุดท้ายก็เป็นเรื่องของตัวบุคคลที่ลงเลือกตั้ง ลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยนะ ส่วนการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นเนี่ย บุคคลนำ แล้วถัดมาเป็นนโยบายแล้วกระแสมาสุดท้าย นะ ตนเชื่อว่าพรรคประชาชนไม่หวาดหวั่นเพราะมันคนละเกม ปัจจัยกำหนดชัยชนะคนละแบบมันต่างกันนี่คือ คำตอบของธนาธรนะครับ ทีนี้สิ่งที่ธนาธรยังอธิบายเพิ่มเติมแล้วมันเป็น ให้มันแสดงให้เห็นถึง วิธีคิดความเป็นตัวตน ความเป็นพรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลแล้วก็พรรคประชาชนที่ บางคนอาจจะเรียกให้สั้นๆชัดๆรวมๆว่าพรรคส้มนี่นะครับธนาธรบอกงี้ครับธนาธรบอกว่าผมตื่นมาทุกวันเนี้ย มีแต่กำลังใจ มีแต่ความสนุก เพราะเชื่อว่า จะมีวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า ตนคิดว่าเพื่อนที่อยู่ในพรรคประชาชนก็คิดเช่นนี้เหมือนกัน นี่ สำหรับพวกเรา เป็นการสะสมชัยชนะเล็กๆเดินไปข้างหน้าทีละขั้น อนาคตใหม่ตอนที่ถูกยุบมีสมาชิกพรรคอยู่ 60,000 คน ก้าวไกลพรรคก้าวไกล ตอนถูกยุบมีสมาชิกพรรค 90,000 คน วันนี้พรรคประชาชนมีสมาชิกพรรค 11,100,000 คน ไม่ใช่พรรคที่มีสสมากที่สุดเพียงอย่างเดียวแต่เป็นพรรคที่มี สมาชิกมากที่สุดด้วยนี่นะครับนี่คือสิ่งที่ธนาธรพยายามสื่อสารให้เข้าใจในวันเพื่อให้เห็นภาพความเป็นพรรคส้มนะครับ ธนาธรยังย้ำเพิ่มอย่างนี้นะครับ ตนมองการเติบโตของพรรคก้าวไกลและพรรคประชาชนรู้สึกภูมิใจที่เห็นการเติบโตแบบนี้ ในฐานะผู้บริหารธุรกิจคือถ้าทุกคนรู้ประวัติธนาธรเนี่ยเขาบริหารธุรกิจที่ทำธุรกิจของ ครอบครัวแต่ว่าเป็นธุรกิจใหญ่มากเนี่ยไปลงทุนในอเมริกาในอินเดียในจีนด้วยเนี่ยผมไม่แน่ใจทั้ง 2-3 ประเทศนี่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับธนาธรบอกว่าในฐานะผู้บริหารธุรกิจ เราไม่ต้องการการเติบโตที่หวือหวาเราต้องการความคงเส้นคงวา สม่ำเสมอต่อเนื่องคงเส้นคงวาเนี่ยนะ ทีนี้ธนาธรย้ำเรื่องนี้อีกนิดหนึ่งว่า ในการเลือกตั้งท้องถิ่นมีหลายคนมองว่าเราไม่ประสบความสำเร็จ แต่คนมองไม่เห็นว่ามี การเจริญเติบโตทุกสนาม ที่หมายถึงทุกสนามที่ พรรคประชาชนไปลง เลือกตั้งในท้องถิ่นหรือว่าในนามของ คณะก้าวหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่ อันนี้ผมขยายความให้ฟังนะ คนที่มองว่าเราแพ้ก็ดูถูกเราต่อไปเพราะคุณมองผลการเลือกตั้งเป็นหลักนี่ธนาธร พูดอย่างมั่นใจ นะครับซึ่งผมก็เชื่อนะ ผมคือเวลาไปลง คืออย่างนี้ครับ คนที่ไปลงทำเองอย่างพรรคประชาชนเนี่ยหรือว่า ก่อนนั้นในเลือกตั้งท้องถิ่นบางกรณีเนี่ย เขาไปลงในนามของคณะก้าวหน้าเนี่ยนะ แต่ว่าฐานข้อมูลที่พรรคเขามีอยู่เนี่ยนะหรือว่าที่ผู้บริหารเขาเห็นอยู่เนี่ยนะว่า ฐานข้อมูลแต่ละพื้นที่เนี่ยมันเคลื่อนมันเข้ามายังไงแล้วมันเคลื่อนไปยังไง จากเดิมมันได้เท่านี้แล้ววันนี้ได้เท่าไหร่ ไอ้เนี้ยคือสิ่งที่ พวกปากหอยปากปูไม่เห็นนะพูดง่ายๆ คือปากหอยปากปูนี่นอกจากไม่เห็นแล้วนี่ยังมี อคติอีกต่างหาก มีความเกลียดชังมีความกลัว ผสมประสานกันมาว่ากลัวว่าจะแพ้พรรคส้มอะไรประมาณนี้นะก็วิจารณ์ให้มันเสียหายไปเรื่อยนี่นะ แต่ว่าธนาธรนี่หรือว่าผู้บริหารพรรคส้มเนี่ยเขาเห็น ตัวเลขมันเคลื่อนไหวยังไง อันนี้ผมเล่าเพิ่มเติมนิดนึง ตอนที่ พรรคก้าวไกลจะเลือกตั้งก่อนจะเลือกตั้งปี 2566 เนี่ย ชัยธวัฒน์ตุลาธนเนี่ย ตอนนั้นให้สัมภาษณ์ถ้าผมจำไม่ผิดช่องเนชั่นนี่แหละ พิธีกรถามว่าคาดว่าเลือกตั้งรอบนี้หมายถึงปี 6 เนี่ยจะได้สสประมาณเท่าไหร่เพราะว่าของเก่าเนี่ยอนาคตใหม่ได้ 81 ชัยธวัฒน์บอกว่า ตั้งเป้าไว้ที่160 หลังจากนั้นนี่คนที่สัมภาษณ์เนี่ยมาเปิดเผยตอนหลังว่าตอนนั้นที่ฟังชัยธวัฒน์เนี่ย ลึกๆอ่ะ ไม่เชื่ออยู่ในใจว่ามันจะเป็นไปได้ แต่ว่าพอผลออกมาได้151เนี่ย เพิ่มขึ้นมาเกือบเท่าตัวเกือบ 100% นะครับ มันเป็นสิ่งที่ คือชัยธวัฒน์พูดไปวันนั้นเนี่ยมันมาจากฐานข้อมูล กับสิ่งที่เขามองเห็นเหมือนที่ธนาธรให้สัมภาษณ์เมื่อไม่กี่วันที่ผมยกมาเล่าเนี่ยแหละ คือเขาเห็นตัวเลขเขาเห็นฐานข้อมูลแล้วอย่าลืมนะครับว่าพรรคประชาชนเนี่ย พรรค ก้าวไกลพรรคอนาคตใหม่เนี่ยหรือว่าในตระกูลพรรคส้มเนี่ยนะ เขาทำงานนี่เขาไม่ได้มั่วมาแบบเหมือนนักการเมืองรุ่นเก่าๆที่อยากทำพรรคก็ตั้งพรรคมีตังก็หาในทุนกันก็มาอะไรต่างๆเขาไม่ได้ทำแบบนั้นเขามีทีมงาน เขาเอาเทคโนโลยีมาใช้เขาเอา Big Data โดยเฉพาะไอ้ Big Data นี่มันเป็นเรื่องสำคัญ ในการบริหารไม่ว่าคุณจะบริหารองค์กรแบบไหน Big Data เนี่ยโดยเฉพาะองค์กรใหญ่ๆแบบพรรคการเมืองเนี่ยหรือว่าธุรกิจใหญ่ๆแบบ ของธนาธรหรือของใครกันแล้วแต่เนี่ย Big Data นี่มันเรื่องสำคัญมาก ฐานข้อมูลนี่มันเป็นทรัพย์สินที่มีค่ามหาศาลเลยเพราะฉะนั้น เมื่อพรรคก้าวไกลพรรคประชาชนนี่ทุกวันนี้เขาใช้ข้อมูล Big Data มาวิเคราะห์เนี่ยแล้วมันกำหนดแนวทางได้เหมือนที่ชัยธวัฒน์ตอบไง เป้าหมายอยู่ที่160พิธีกรไม่เชื่อแต่ไม่พูดออกมา แล้วก็ได้ใกล้เคียงจริงๆ160ได้151โตขึ้นมาจากของเดิมเกือบ 100% เนี่ยนะ นี่แหละคือสิ่งที่ธนาธรเองก็เชื่อมั่นถึงขนาดพูดออกมาว่า โอกาสที่พรรคประชาชนจะได้เกิน250เนี่ยยังมีแล้วโอกาสไม่ได้เป็นศูนย์ ไม่ได้เป็นศูนย์เหมือนที่หลายคนอาจจะคิดหรือมองหรือพยายามที่จะ ไปพูดด้อยค่าให้พรรคประชาชนนี่นะ อันนี้คือสิ่งที่ต้องจับตาดูกันต่อไปนะครับ ว่าอนาคตใหม่เนี่ยได้81พรรคก้าวไกลเนี่ยได้151พรรคประชาชน ได้250ขึ้นไป ให้จับตาดูเนี่ยนะตรงนี้ ผมอยากเสริมเพิ่มเติมอย่างนี้ครับว่า วันนั้นนั่งผมก็นั่งฟังธนาธร ให้สัมภาษณ์ไป จนจบ ตลอดรายการนี่นะ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าต้องบอกว่ายิ่งฟังธนาธรนี้ก็ยิ่งมั่นใจนะครับว่า ในความเป็นพรรค ตระกูลส้มเนี่ย เราก็ยิ่งมั่นใจ มากขึ้นอ่ะคือผมเนี่ยจริงๆไม่ ได้ฟังเฉพาะธนาธรฟังพรรคอื่นฟังทักษิณฟัง แม้กระทั่งลุงป้อมก็ฟังแต่ลุงป้อมนี่ก็ฟังน้อยหน่อยเพราะยิ่งฟังยิ่งไม่ค่อยมั่นใจ <laughs> หรือว่าพรรคเกิดใหม่ที่ทำตัวเป็นบ้านใหญ่แล้วก็ใช้ กล้วย ลุยกระจุยกระจายอยู่ตอนนี้เนี่ยถ้าไปช็อปงูหงงูเห่าอะไรเนี่ยนะ ก็ฟังหมดครับแล้วเราก็เห็น เราฟังพวกนั้นเนี่ยแล้วเราก็เห็นเพราะว่าผมนี่ อยู่กับข่าวสารมา 30-40 ปีเนี่ย40 กว่าปีนี่นะ พอเป็นแบบนี้เนี่ยผมก็เชื่อว่าที่ธนาธรพูดเนี่ยมีความเป็นไปได้นะเพราะอะไรครับ เพราะว่าจะลืมนะ7 ปีเนี่ย ตั้งแต่ ปีไหนฮะปี61 62เขาเลือกตั้งอนาคตใหม่ครั้งแรกเนี่ยมันพิสูจน์ให้เราเห็นนะ ว่าที่เขาทำได้มาอนาคตใหม่81ก้าวไกล51แล้วเป้าหมายประชาชน250มันมีความเป็นไปได้ผมเชื่อเพราะอะไรครับเพราะว่า คือถ้าเราไปดูประวัติ การทำงานผลงาน ของ พรรคตระกูลส้มเนี่ยผมถามจริงๆอ่ะ ถ้าใครที่ติดตามมาตลอดนี่เราก็จะเห็นว่าผู้ก่อตั้งผู้บริหารเนี่ยนะเขาสร้างพรรค มาเนี่ยตั้งแต่อนาคตใหม่มาจนปัจจุบันเนี่ยเขาสร้าง อย่างคนที่มีความรู้นะ เขาไม่ได้มั่วซั่วขึ้นมาเนี่ยนะเขามีความรู้มีอุดมการณ์ที่สำคัญมีอุดมการณ์เพื่อประชาชนอย่างชัดเจนเนี่ยนะ อุดมการณ์ที่เขาประกาศมาแบบตรงไปตรงมาไม่เคยมาอ้อมค้อมไม่เคยมามีลับลมคมในก็คือต้องการที่จะเปลี่ยนประเทศให้มันเป็นของประชาชนจริงๆไม่ใช่อ้างว่าเพื่อประชาชนของประชาชนแต่เขาพยายามทำอย่างนั้นจริงๆเนี่ยมุ่งมั่นแน่วแน่จริงจังเนี่ยนะ เจ็บตัวก็ไม่กลัว แล้วก็มีหลักคิดมีแนวทางวิธีการที่ชัดเจนอันนี้สิ่งที่ผมพูดนี่ คือเห็นเขาทำมาตลอด7 ปี ผมถึงพูดว่า พอฟังธนาธรแล้วก็ยิ่งมั่นใจอันนี้มันเป็นความรู้สึกที่มันมาจากที่เราได้เห็นสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับ ทีนี้ พอเขาใช้องค์ความรู้รอบด้านใช้เทคโนโลยีเข้าไปช่วยในการบริหารอย่างที่ผมบอกว่าเรื่อง Big Data เรื่องอะไรทั้งหลายเนี่ยนะ การทำงานการสร้างพรรคสร้างคนใหม่ๆเนี่ยแล้วเขาก็สร้างสสให้มีคุณภาพอันนี้ก็คือวิธีการของเขาที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะมันมีคนใหม่ๆขึ้นมาแทนเป็นรุ่นรุ่นไป ถ้าเราจะเห็นการอภิปรายในสภาการตรวจสอบรัฐการทุจริตการตรวจสอบองค์กรของรัฐตรวจสอบรัฐบาลหรืออะไรก็แล้วแต่นี่เขาทำอย่างต่อเนื่อง ทำอย่างต่อเนื่องแบบ ไม่หยุดไม่หย่อน ไม่เหนื่อย นี่คือสิ่งที่เราเห็นอยู่นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งครับ เราจะเห็นว่าถ้าดูแนวทางของตรงนี้เนี่ยเขาสร้างคนรุ่นใหม่ขึ้นมารุ่นใหม่ขึ้นมาเนี่ย แล้วแต่ละคนนี่มีความรู้มีความสามารถและเป็นคนรุ่นใหม่จริงๆเนี่ย เขาไม่ได้ฝากชีวิตไว้ของพรรค ไว้กับคนใดคนหนึ่งแบบพรรคการเมือง รุ่นเก่าๆรุ่นก่อนๆหรือแม้กระทั่งที่เป็นอยู่ปัจจุบันอีกหลายๆพรรคเนี่ย มาแบบ การเมืองสไตล์น้ำเน่าแบบเก่าเนี่ยนะ ผมก็ไม่อยากจะไปว่าเขาแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราจะเห็นว่าพรรคเนี่ยตระกูลส้มเนี่ยอนาคตใหม่ก้าวไกลประชาชนมันจะแตกต่างกับพรรคเดิมๆอย่างชัดเจนเนี่ยมันก็เลย ทำให้หลายคนเนี่ยคนไทยเยอะมากเนี่ยเชื่อมั่น ถ้าไม่เชื่อมั่นเนี่ยนะครับ ขนาดเขาถูกใส่ร้ายใส่ความถูกทำลายสารพัดรูปแบบ พิธา ก้าวไกลชนะที่หนึ่ง พิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเพราะโดนสกัดขัดขวางทุกรูปแบบ ถูกใส่ร้ายเรื่อง กล่าวหาเรื่องล้มสถาบันบ้างอะไรบ้างต่างๆถ้าคนไทยไม่เชื่อมั่นผมถามจริงๆครับ ถ้าคนไทยไม่เชื่อมั่นพรรคตระกูลส้มเนี่ย เขาจะโตมาจนถึงวันนี้ จาก81เขาจะมา151ได้ไงเขาโดนสกัดขัดขวางตั้งแต่ได้81มาแล้ว แล้วมาล่าสุดนี่หัวหน้าเท้ง ณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิเนี่ยนะครับ โดนปรามาสสารพัด คงลำบากอ่ะได้ให้โตไปเหมือนยุคพิธาคงไม่ได้หรอกแต่ว่าผลสำรวจล่าสุดคะแนนความนิยม ที่คนเริ่มเห็น การแสดงศักยภาพความสามารถของณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิเนี่ยทำให้หัวหน้าเท้ง ณัฐพงษ์เนี่ย ได้เรตติ้งความนิยมขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง จากหลายๆโพลของสำนักวิชาการของมหาวิทยาลัยต่างๆเนี่ยอันนี้มันก็เป็นตัวพิสูจน์อย่างหนึ่งเนี่ยนะ ว่า พรรคส้มเนี่ย ผมเชื่อว่า เกิน250เสียง ในเลือกตั้งสมัยหน้า เป็นไปได้ครับ นี่คือ Spotlight24 กับผมพิสิทธิ์แทนทิวแล้วเจอกันใหม่ครับ